สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ในเกาะสีชังนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หาดถ้ำพังนะคะ ทุกคน คือน้ำสวยมากอยากจะบอกว่าน้ำใสมากเลยค่ะทุกคน ใสแบบ ดูค่ะ สีสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะพาไปดูหลานๆกันนะคะ ว่าเด็กๆเขาทำอะไรกัน เนี่ยค่ะ มันจะมีแอ่งน้ำเล็กๆ อยู่ตรงริมหาดตรงนี้นะคะ เห็นเมื่อกี้น้องจับได้ปูเฉฉวนตัวหนึ่ง เราก็จะมาดู น้องใหม่ทำอะไรคะ หนูหาได้อะไรเอ่ย
หนูหาได้หอย
หอยอะไรอ่ะ
มีหอยเล็ม
เขาเรียกว่าปูเฉฉวนไหนขอดูซิ ได้หลายอย่างเลย ได้สี่ชิ้นเลยเหรอ
ใช่ได้ห้าชิ้น
น้องหายังไง
ก็หนูหาตามเนี่ย
เหรอ
หนูหาได้อันนี้
แล้วที่มือคืออะไรคะน้องไหม อันนี้คือความสุขของเด็กๆนะคะ การที่เราได้มาเล่นทะเลกัน ได้มาผ่อนคลาย แล้วก็นานๆก็จะพาเด็กๆมาเที่ยวทีนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูอีกนะคะ